หมิงหมิงมาแล้วจ้า
หมิง วันนี้เรามีภารกิจมาทำอะไรลูก เรามีภารกิจมาอะไรนะป้า
ตามหาเอเลี่ยนนี่แม่ป๋าว่าอยู่ที่เนี่ยป๋าได้ยินข่าวมาว่ามีเอเลี่ยนแหละ
หรอ
จริง
เอเลี่ยนอยู่ที่นี่นี่นะ
ใช่แต่ว่าเราต้องมียานอวกาศ
เฮ้ยหรือว่าจะข้างหลังเราเนี่ยป้า
ใช่
นี่ยานอวกาศนี่หรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย จริงเหรอป้าถ้างั้นอ่ะเราก็ต้องไปพิสูจน์สิ
ใช่ ใช่แต่ว่าลูกต้องมียานเป็นของตัวเองนะ
ฮะ
ลูกต้องมียานเป็นของตัวเองใช่
ลูกต้องมียานเป็น อุ้ยป้ามันแพง
นี่เราต้องลองไปหาดูหมิงจะเลือกยานอะไร
อ่ะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันซิว่าพี่หมิงอาจจะเลือกยานอะไร ก่อนอื่นเราต้องมาจ่ายตังก่อน เนี่ย
วิ
พี่หมิงวันนี้มีหมิงเอาเมียวเหมียวอีกแล้วเหรอ อี
แต่ว่า
จะปะ
ป้าได้ข่าวมาว่ามันมีเอเลี่ยนด้วยนะแม่
หรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาพี่หมิงอะ ไปดูกันว่ามันจะมีเอเลี่ยนจริงหรือเปล่า
โอเคปะ พี่หมิงปะเดี๋ยวเราลองไปดูกันสิ ตอนนี้เราก็จะไปเลือกนะคะเพื่อนๆว้าวมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ทีนี้ พี่หมิงก็เลือกเป็นเหมียวเหมียวนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็มีอะไรเนี่ย มีทั้งหุ่นยนต์ว้าว อันนี้มี
เบา
อ้าวไปเลย ระวังนะลูก ก็จะมารอพี่หมิงอยู่ตรงนี้นะคะว้ายแต่พี่หมิงไปนู่นแน่
ๆน่ะแม่
แม่ว่าไม่เจอหรอกป้าถ้าหมิงหมิงอ่ะจะมาขี่อ้อมอยู่แบบเนี้ยเราต้องไปตามหาเองละมั้งแม่ว่า
จริงเหรอป้า
เออ
เล่นเนี่ย
ว้าว เมียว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  เจ้าเหมียวเหมียวเนี่ยหรือว่าอี
อย่าดู
ขี่เหมียวเหมียวจะใส่เสื้อลาบูบู ว้าย
แม่ ตอนนี้มีเหมียวหมดพลังแล้วแหละ
อะไรป๊า เฮ้ยเหมียวเหมียวหมดพลังแล้วเอาพี่หมิงเข็นป๊าช่วยพี่หมิงเข็นเร็ว
ป้าว่า ป้าว่าตอนนี้เราต้องใช้ หุ่นยนต์แล้วล่ะแม่
ใช่เราต้องใช้หุ่นยนต์แล้วป้าเดี๋ยว
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เจ้าเอเลี่ยนมันออกอาละวาดแล้วป้าเห็นน่ะใช้เหมียวไม่ได้เรื่องหรอก
ใช่ อุ้ยป้าเดี๋ยวแม่จะพาป้าเดี๋ยวแม่จะพาป้าไปดู
อุ้ย
เจ้าเอเลี่ยนเยอะแยะมากเลยสัตว์ประหลาดเยอะมากพี่หมิงแม่เห็นสัตว์ประหลาดเยอะจริงๆนะ
เดี๋ยว จริงเหรอ ไม่พี่หมิง แล้วพี่หมิงคิดว่าป้าต้องใช้หุ่นยนต์ตัวไหนดีพี่หมิงเลือกให้ป้าหน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวพี่หมิงจะไปเลือกนะว่าจะใช้หุ่นยนต์ตัวไหนที่จะไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
เจ้าเอเลี่ยนเหรอ
อ๋อใช่ป้า อุ้ยอันนี้หรอ
อุ้ย
มันไม่ดีมั้งอันนี้มันเป็นเครื่องบินนี่นะ มันไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนี้มันเป็นเครื่องบิน ส่วนอันเนี้ยก็เป็นเครื่องบิน แต่ทีเนี้ยแม่ว่า เจ้าหุ่นยนต์อ่ะพี่หมิงมันจะมีแค่สองตัวเนี้ยใช่ Transformer ไหมเนี่ยป้า มันเหมือน Transformer มากเลยนะ ดูสิ ไหนป้าจะใช้หุ่นยนต์พวกนี้เหรอ
ไม่
ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
แต่เราจะใช้ตัวไหนอะแม่
เอาสีไหนดีอ่ะพี่หมิงเอาสีไหนดี มีจะเอาสีอะไรลูก
ได้สีนี้เหรอ
เอาสีอะไรดีลูก
เอาสี
ฮะเอาสีฟ้าเหรอพี่หมิงจะเอาสีฟ้า
แม่ถ่ายข้างหน้าหน่อย
เนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ป๊าป๊าก็จะเอาหุ่นยนต์ตัวเนี้ยไปต่อสู้กับเจ้าเอเลี่ยน
ไป
ดูสิเพื่อนๆ
แต่ว่า
ข้างหลังเนี่ยมีเครื่องบินเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จะมี
มันไม่ค่อยได้ยินหรอกเสียงแม่แต่ว่าป้าว่าต้องไปจ่ายตังค์ก่อนมาเร็ว
โอเค <laughs> พี่หมิงมาดูเนี่ยแม่จะพามาดูพี่หมิงตรงที่เขาปล่อยยาน
บังคับนี้ใช่ไหมครับ อันนี้สองอัน
เอ้ยป๊าจะไปต่อสู้กับเจ้าเอเลี่ยน
ใช่
อี ดูสิพี่หมิงเจ้าเอเลี่ยนตรงนู้นน่ะเยอะแยะเลยไปแล้วเหรอเนี่ยว้าย
นะ
ด้วยเนี่ย ป๊ามีปืนด้วยโอ้โห มาเร็วเลย ไปต่อสู้กับเจ้าเอเลี่ยนเร็วป๊ามาเลยมาเลยป๊า เอาพี่หมิง โอ้ว้าว พี่หมิงเนี่ยป๋ามาแล้วอ่ะป๋าจะมาต่อสู้กับเจ้าเอเลี่ยนดูสิเจ้าเอเลี่ยนเยอะแยะเลยป๋า เร็วๆรีบจัดการเจ้าเอเลี่ยนเลยตอนนี้เจ้าเอเลี่ยนกำลังอาละวาดใหญ่เลยป๋า นี่เอาป๋ายิงเลยยิงเลยป๋า
เดี๋ยว ตอนนี้ป้าต้องหนีก่อน
ป๋า ยายยายยาย ยาย ดูสิ
พี่หมิงอย่าเข้ามาใกล้นะ ป้ากลัวป้า
ว้าย ว้ายโอ้โห อย่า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 
แต่ว่าตอนนี้ป้าจะถอยยังไงอ่ะป้าต้องเข้าทาง
ป้า เฮ้ย ป้าต่อสู้เสร็จแล้วว่าเจ้าเอเลี่ยนน่ะตุยไปแล้วตอนนี้
ระวัง
ป้าก็จะกลับแล้ว
จะขึ้นมาจริงเหรอลูก
เอาแล้วพี่หมิงจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้
เฮ้ยระวัง
เอา นั่งด้วยกัน
ไปจับคันเร่งแล้ว
อ่ะ พี่หมิงก็อยากจะไปต่อสู้กับป้าด้วยถ้างั้นก็ไปกันทั้งสองคนนี่แหละไปเลย พี่หมิงจับป้าดีๆจับป้าดีๆ
ระวังนะ
จับดีๆจับดีๆว้าย <laughs> แต่แม่รู้สึกว่าป้าน่าจะสนุกกว่าเพื่อนเนี่ย <laughs>
ไม่สนุกแม่มันบังคับยาก
แต่อันนี้บังคับยากใช่ไหมป๊าอันเนี้ยแม่รู้สึกว่ามันเหมือนกับ Transformer เลยอ่ะ <laughs> พี่หมิงเป็นไงบ้างแม่ถามความรู้สึกพี่หมิงอยู่ข้างบนเป็นยังไงบ้าง ว้ายป๊ามายิงแม่ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ป๊ายิงแม่ทำไม โอ้ยป๊าสุดยอดเลยป๊า มาเลย ป๊าไหนๆป๊าก็ต่อสู้เสร็จแล้วอ่ะแม่ว่าเอาเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยไปเก็บเลยดีกว่ามั้งเพราะว่าภารกิจเราสำเร็จไปแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะถ้าใครชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อะไรนะแม่
Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดอะไรติดตามอะไรนะคะ
ทีวีได้ค่ะ
บ๊ายบายบุยบุย